Thai PBS ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับว่าพวกเขาแทบจะทนอาศัยอยู่ในพื้นที่ไม่ได้เมื่อมีบริษัทเอกชนเข้ามาเปิดกิจการเหมืองแร่ทองคำใกล้กับหมู่บ้านทีมข่าวลงไปตรวจสอบก็พบว่าทั้งผลกระทบจากเสียงและก็ฝุ่นที่มาจากกิจการเหมืองแร่ทำให้ที่นี่กลายเป็นหมู่บ้านร้างติดตามจากคุณหทัยรัตน์ พหลทัพครับ
ความดังของเสียงและฝุ่นควันจากการระเบิดเพื่อขุดหาสินแร่ภายในเหมืองของบริษัทอัครารีซอสเซจำกัด ถือเป็นความเดือดร้อนที่ทำให้นางมาลี ฉิมพาลี
ติดต่อ
ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์
มาเพิ่งมาให้เองค่ะ
ร้องเรียนมาอย่าง Thai PBS
เมื่อก่อนก็ใช้ดื่มน้ำฝน
เธอเล่าว่า นับตั้งแต่เหมืองทองแห่งนี้เข้ามาประกอบกิจการ
ดื่มน้ำฝน แล้วก็ไปหาหมอกันบ่อย
ตั้งแต่ปี 2543 ก็ทำให้เกิดอาการผื่นคันจากการใช้น้ำประปาและน้ำในบ่อใกล้บ้าน
นี่นะ
ปัญหาเหล่านี้ทำให้เธอไม่กล้าดื่มน้ำฝนและต้องซื้อน้ำดื่มจากภายนอก แม้ผู้ประกอบการเหมืองแร่จะนำเครื่องกรองน้ำมาติดตั้งให้ แต่ก็ไม่สามารถคลายความกังวลได้
หน้าแล้งมันก็คันมันฝุ่นขึ้นใช่ไหมแล้วหน้าน้ำอย่างเงี้ยฝุ่นก็ไม่ขึ้นเพราะเขาไม่ได้ทำ แล้วเขามาทำเหมืองนี่แล้วเขามาทำอะไรนี่มันก็ฝุ่นมันก็ขึ้น ฝุ่นคันนี่มี
ผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังการประกอบกิจการของเหมืองแร่บนภูเขาหม้อซึ่งอยู่ใกล้ชุมชนแห่งนี้ทำให้เพื่อนบ้านหลายคนขายที่ดินทำกิน และทยอยย้ายออกจากพื้นที่ พี่น้องของเธอที่ปลูกบ้านในแปลงเดียวกันก็มีสภาพไม่ต่างกัน บ้านหลายหลังจึงกลายเป็นบ้านร้าง
ที่แรกคนแถวนี้เยอะใช่ไหมแล้วเขาก็ย้ายออกไปจะออกไปแล้วทีนี้ก็เหมืองก็ บอกเราบอกเดี๋ยวค่อยย้ายทีหลังเพราะงี้ป่านนี้เขายังไม่ได้มาย้ายเลย ไม่อย่างนั้น
ทีมงานสังเกตระหว่างลงพื้นที่พบว่าจะมีการระเบิดเพื่อขุดสินแร่วันละ2 ครั้ง ซึ่งเหมืองแร่ทองคำที่บริษัทอัครารีซอสเซสเป็นผู้ประกอบกิจการก็อยู่ไม่ไกลจากชุมชนนัก บ้านหลังนี้อยู่ห่างจากเหมืองทองคำไม่มากนักนะคะทำให้ผู้คนที่ยังอาศัยอยู่ที่นี่ได้รับผลกระทบโดยหลายคนป่วยเป็นโรคภูมิแพ้และเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลค่ะ บ้านหลังนี้เคยเป็นของน้องสาวแต่ต้องย้ายออกโดยให้เหตุผลว่าหลังจากเหมืองแร่เข้ามาประกอบกิจการใกล้ชุมชน พื้นที่บนภูเขาหม้อที่เคยเป็นแหล่งอาหารได้หายไป รวมทั้งที่ดินของเพื่อนบ้านที่เคยเช่าทำกินถูกกว้านซื้อจากผู้ประกอบการทำให้ต้องหาที่อยู่ใหม่
ลุงค่ะลุงก็คงจะเอาถังอะไรมาไว้
ชีวิตที่เราเคยมีความสุขที่ผ่านๆมามันหายมันสลายไปหมด คือไอ้อย่างเดิมๆเก่าๆมันจะกลับคืนมาไม่ได้อีกแล้ว
คือวันนี้เราเรียกร้องอะไรคะ
จะเรียกร้องจากใครคะ ที่มาเรียกร้อง ไม่ทราบว่าจะเรียกร้องจากใคร แล้วก็ไม่เห็นมีใครที่จะมาดูแลและมาช่วยเหลืออะไรเราเลย
ผู้ใหญ่บ้านชี้แจงว่าหลังจากมีผู้ร้องเรียนถึงผลกระทบ ได้ประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งได้นำลูกบ้านที่มีความเดือดร้อนจากการประกอบกิจการของเหมืองแร่ไปพูดคุยแต่ไม่สามารถตกลงกันได้
เคยเข้าพาเข้าไป2 ครั้งแล้ว กับผู้จัดการเขาแล้วก็เคยพาไปยื่นหนังสือที่ จังหวัด ที่อุตสาหกรรมจังหวัด ก็ไปแล้วก็มาเจรจากันแล้วก็ตกลงกันไม่ได้
หลังจากบริษัทอัครารีซอร์สเซสจำกัดประกอบกิจการเหมืองแร่บนภูเขาหม้อที่เป็นรอยต่อของ3จังหวัด คือจังหวัดเพชรบูรณ์พิษณุโลกและพิจิตรตั้งแต่ปี 2543 ทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนพื้นที่ใกล้เคียงต้องย้ายออกกว่า 100 ครอบครัว และยังมีอีกหลายครอบครัวที่ได้รับผลกระทบและยังไม่ได้ย้ายออกจากพื้นที่ หัตถรัฐพหลทัพ Thai PBS รายงาน